สวัสดีค่ะทุกคน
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 ครูอลิซ Celeb Mindmaster สร้างเงินใช้เอ
มาเจอ เ
ใช้
ง
อง
เอง
ครูสอนศาสตร์ความคิดผลิตศาสตร์ความรัก
รัก
วันนี้
ฮ่า
เห็นไหมคะ วันนี้มีทางน้องเนทน้องไนท์มา น้องไนท์ขึ้นมาเร็วขึ้นมานั่งดีๆ ระวังหัวโป๊กๆอันนี้ใครอันนี้ชื่ออะไรครับ
ชื่อเน็ตครับ
ชื่อเนทครับ
พี่ไม่รู้ไหนไปไหนหรอ
น้องไนท์อยู่ไหนนะ
ฮ่า
มองขึ้นมาระวังขึ้นมาที่กล้องสิลูก
ได้อยู่ได้
น้องไนท์เดี๋ยวกล้องล้มลูก โอเค นั่งดีๆสิครับ ไม่กระโดดสิลูกเดี๋ยวพี่เขาเวียนหัวโอเคไหม โอเค
โอ้ย
วันนี้นะคะครูลิศมีคอนเทนต์นะคะ ที่ชื่อว่า
ชื่อว่า
3 วิธี
วิธี
ทำให้ผู้ชายตื่นเต้น
ตื่นเต้น
ไม่เบื่อ
ไม่เบื่อ
คบกันได้นาน <laughs> น้องเนทน้องนายเดี๋ยวโตขึ้นหนูก็เป็นผู้ชายนะรู้เปล่า
รู้
เด็กผู้ชาย วิธีที่ทำให้ผู้ชายตื่นเต้นนะคะ คือเวลาที่เรามีความรักอะค่ะ และเวลาที่เรามีความสัมพันธ์กันก็คือคบหาดูใจกันศึกษากัน
กัน
ไปเรื่อยๆนะคะ
เรื่อยๆนะคะเรื่อยๆนะคะไม่อยากให้พี่เขาเห็นปลา
เดี๋ยวอาจจะต้องคัด <laughs> เพื่อเขียนคอนเทนต์เพื่อพูดคอนเทนต์ใหม่ <laughs> เวลาที่เรามีความรักความสัมพันธ์นะคะ แล้วเราก็ ศึกษาดูใจกับผู้ชายเนี่ย ระหว่างทางที่เราคบกันเนี่ย บางทีมันก็จะมีความน่าเบื่อหรือว่า ความรักไม่มีความหวานอะไรอย่างเงี้ย แต่ครูลิศมีวิธีที่ทำให้เราเนี่ยทำไงให้ผู้ชายรู้สึกว่า เอ้ย เราไม่ใช่ผู้หญิงที่น่าเบื่อ เราเป็นผู้หญิงที่ทำให้เขาตื่นเต้นตลอดเวลา แล้วจะทำให้เขาคบกับเราได้นานค่ะ <laughs> ข้อแรกเลยนะคะ
ตลอดเวลาแล้วก็ แล้วนะคะ เขาได้ค่ะ
สนใจครูลิศโอเคไหม <laughs> ตั้งใจฟังครูลิศนิดนึงนะคะ เพราะว่ารอบๆนี้ก็จะทำให้เราแบบ <laughs> หลุดโฟกัสได้ <laughs>
ก็ได้
อย่างแรกเลยนะคะ ก็คือ
นะคะ
คุณต้องทำให้เขาเดาเราไม่ได้ค่ะ
คุณ ทำ เราไม่ได้ค่ะ
เดาอะไรไม่ได้คะ
เรา ไม่ได้ค่ะ
1 เดานิสัยเราไม่ได้
เราไม่ได้
2 เดาอารมณ์เราไม่ได้
เราไม่ได้
อย่างเช่น วันนี้เรา
แม่
อะไรลูก <laughs> เอ้ยอย่าเพิ่งกดผิดลูก
กดปุ่มนี้กดปุ่มค่ะ
เดี๋ยวแม่อัดอยู่ ยังไม่ต้องกดนะคะ โอเคไหม คือเวลาที่วันนี้เราอาจจะเป็นนิสัยแบบเรียบร้อยสมมตินะ เรียบร้อยแบบวันนี้เราอาจจะพูดน้อยโอเคค่ะ แต่จะมีบางวันเนี่ย เอ้ย เราเล่าเรื่องส่วนตัวของเราให้เขาฟังเยอะเป็นพิเศษ เราอยากบอกเขาอย่างนู้นอย่างนี้ เล่าเรื่องว่าวันนี้ไปเจออะไรมาแต่เป็นเรื่องดีๆนะคะ เขาก็จะงงว่า เอ้ย ตกลงเธอเป็นคนพูดน้อย เธอเป็นคนไม่ค่อยพูด หรือว่าเธอเป็นคนพูดเก่งกันแน่ เนี่ยแหละค่ะ จะทำให้เขารู้สึกตื่นเต้น <laughs> น้องนะ
ไม่อยากบังต่อ
โอเค
โอ้
จะทำให้เขาตื่นเต้นนะคะ ที่รู้สึกว่า เอ้ยทำไมเราดูแบบ เดาทางไม่ได้เลย ดูเป็นผู้หญิงที่แบบ เอ๊ยยังไงเป็นนิสัยยังไงกันแน่อันนี้เขาก็อยากค้นหาเราต่อไปนะคะ อยากจะศึกษาดูใจเราเยอะๆนะคะ แล้วบางทีเนี่ย เวลาคาดเดาไม่ได้นะสำหรับคนที่ อันนี้สำคัญมากสำหรับการที่คบกันมานานใช่ไหมคะ สมมุติว่าคุณผู้ชายคุณผู้หญิงเนี่ยรู้แล้วว่า เอ้ย ผู้ชายเนี่ย สมมุติไปทำอะไรให้เราไม่พอใจมา วิธีทำให้เขาคาดเดาไม่ได้นะคะ ก็คืออย่างเช่น ปกติเราจะโกรธเราจะหน้าบึ้ง <laughs> น้องนายลงมาแล้ว เราจะงอแงสมมติ แต่เราลองเปลี่ยนใหม่ค่ะ เราทำให้เขาคาดเดาเราไม่ได้ โดยที่ เรา นิ่งมาก เราไม่แสดงความรู้สึกอะไรเลย เราไม่เผยความรู้สึกใด ๆ เลยว่าเฮ้ยฉันโกรธนะฉันงอนนะ แต่เราแบบ วันนี้เป็นไงบ้างทำงานโอเคไหม เราเป็นเหมือนแบบ เขาจะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเธอไม่โกรธทำไมเป็นแบบนี้เขาจะเดาทางเราไม่ได้แล้วค่ะ วิธีนี้แหละจะทำให้ผู้ชายตื่นเต้นมาก เขาจะตื่นเต้นในใจว่า ตกลงเขาโกรธฉันหรือเปล่าเอ้ยเขารู้ความจริงหรือยัง ฉันต้องทำตัวยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะรู้สึกว่าเนี่ยเอ้ยเรารู้สึกเราไม่น่าเบื่อเลยอ่ะ เราเป็นคนที่แบบเดาทางยากอ่ะ แล้วเขาจะอยากรู้จักเราอยากศึกษาเรามากขึ้นนะคะ
เรา คุณขา
ถึงแม้ว่าบางทีเนี่ย คุณเคยได้ยินนะผู้ชายก็จะบอกว่า บางทีรู้จักกันเหมือนไม่รู้จักกัน <laughs> เพราะเราเป็นคนที่คาดเดาไม่ได้ค่ะ แต่ใครจริงใจเราก็จริงใจนะ เพียงแต่ว่า เราอาจจะต้องทำให้เขาแบบ คิดว่าเราจะเป็นแบบนั้นแต่เราไม่ได้เป็นแบบนั้นโอเค ข้อ2นะคะ ก็คือว่า เราต้องหาอะไรทำใหม่ๆค่ะ
ไม่ค่ะ
หาอะไรใหม่ๆให้เขาเซอร์ไพรส์ อย่างเช่นนะคะ วิธีที่ทำให้ผู้ชายตื่นเต้นเนี่ยคือ ถ้าเราเซอร์ไพรส์เขาอะเขาจะรู้สึกว่า
อือหือ
เฮ้ย
เฮ้ย
หวานเขาเรียกว่า มันชุ่มฉ่ำในใจอะรู้สึกแบบหวานแหววว่าเอ้ยผู้หญิงคนนี้รู้สึกมาเติมความหวานให้กับเรา คือเราต้องมีเซอร์ไพรส์เขาบ้างค่ะ บางเวลาเนี่ยอย่างเช่นเรารู้แล้วว่าจะวันเกิดเขาลองชวนเขาไป ร้านอาหาร แล้วก็กระซิบบอกเด็กร้านว่าเดี๋ยวจะเอาเค้ก Happy Birthday มาให้อย่างนี้ค่ะ แล้วก็จุดเทียนมาให้หน่อยนี่แหละเขาแค่นี้เขาก็รู้สึกปลื้มปิ่มแหละ <laughs> คือเซอร์ไพรส์เขาอะเพราะว่ามันไม่มีคนเซอร์ไพรส์ให้เขาแต่ว่าเราเซอร์ไพรส์เขาเขาก็จะรู้สึกว่าเอ้ย แบบเขาตื่นเต้นอะแล้วเขาก็บางทีเขาก็คิดว่าเฮ้ยวันเกิดปีหน้าจะมีอะไรให้ฉันไหม <laughs> ตื่นเต้นตื่นเต้นค่ะ หรือว่าอย่างเช่น พาอะไรดีอะ พาไปร้านใหม่ๆก็ได้ค่ะพาไปร้านใหม่ๆก็เป็นการทำให้ตื่นเต้นได้
เล่นได้
<laughs> <laughs> น้องนายมานี่เร็ว ไปตรงนั้นเดี๋ยวแม่ก็หมดหลุดสมาธิสิครับ เดี๋ยวสมาธิหลุดนะ <laughs> นี่เราต้องมาอยู่กับกล้องกับพี่ๆเขาตรงนี้ลูกพี่ๆก็จะได้เห็นเรา
หรือขอนั่งนี่บ้างนะ
อ่ะมาน้องเนทเถอะมาเร็ว เถอะมาลูก น้องเนทจะนั่งตรงไหน โอเคนั่งให้เรียบร้อยครับเดี๋ยวแม่ทำคอนเทนต์ต่อเร็วพี่ๆเขาตั้งใจฟังอยู่นะ ต่อไปก็คือว่าหาร้านใหม่ๆเขาทานก็เป็นการตื่นเต้นนะคะหาสถานที่ใหม่ไปเที่ยวกันค่ะเอ้ยตรงเนี้ยน่าเที่ยวมากเลยแล้วเราไปแบบรีวิวมาแล้วว่ามีจุดเด่นอะไร แบบถ้าคนไปนะแล้วเขาชอบเขาจะเซอร์ไพรส์มากค่ะเขาจะรู้สึกว่าเป็นความทรงจำที่ดีเป็นความประทับใจที่ดี
ให้หัวใจค่ะ
อะไรคะอ๋อให้หัวใจพี่เขาเหรอครับโอ้โอ้ขอบคุณครับ <laughs> ข้อสุดท้ายนะคะข้อ3ค่ะก็คือว่า วิธีที่จะทำให้ผู้ชายตื่นเต้นนะคะแล้วก็ไม่น่าเบื่อก็คือ อย่ารับปากเขาง่ายๆค่ะ
ง่ายค่ะ
<laughs> อย่ายอมอะไรง่ายๆด้วย
ง่าย
บางอย่างเนี่ย
หนัง
อย่างเช่น เราอยากทำเองอ่ะอยากทำแล้วจะทำเอง ไม่ต้อง
เอง
ไม่ยังไม่อยากหมดเขาเสนอยื่นข้อเสนออะไรมาให้เราอย่างเงี้ย
ยังไม่
เรายังไม่รับปากเราบอกขอคิดดูก่อนนะ เราอย่างเช่นเขาสมมตินะชวนเราเปิดร้านเอาไหมไปเปิดร้านกันเราก็แบบขอคิดดูก่อนนะยังศึกษาข้อมูลอยู่เลย แต่บางทีเราแบบอยากทำเองอ่ะอยากลองทำด้วยตัวเองก่อนยังไม่อยากขอความช่วยเหลือจากเขาง่ายๆถ้าเป็นเรื่องที่แบบเป็นเรื่องภาระยาวๆอะค่ะแต่ถ้าเรื่องเล็กๆน้อยๆขอความช่วยเหลือในเรื่องของการเปิดขวดน้ำการ
ง่าย ตัว
ขนของให้อย่างเงี้ยให้ผู้ชายเป็นฮีโร่ช่วยเราได้แต่ถ้าเป็นเรื่องอะไรที่ ถ้าเป็นเรื่องที่แบบต้องผูกพันกันยาวๆเนี่ย เราต้องเล่นตัวนิดนึงเราต้อง อย่า <laughs> เพิ่งรับปากเขาง่ายๆค่ะเวลาที่เราไม่รับปากเขาง่ายๆเนี่ยจะทำให้ผู้ชายตื่นเต้นยังไงคะ ก็คือว่าเวลาที่เรายังไม่รับปากเขาเนี่ยช่วงเวลาที่เราไม่ได้รับปากเขาจะคิดค่ะเขาจะคิดว่าเอ้ย เราจะโอเคกับเขาไหมเราจะ รับปากเขาไหมเราจะตกลงปรงใจกับเขาไหม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องขอเป็นแฟนก็เช่นกันนะ อยากให้เขาตื่นเต้นนานๆก็เล่นตัวไปก่อน <laughs> เขาก็จะคิดอยู่ในหัวตลอดเวลาค่ะว่าเราคิดยังไงเรารู้สึกกับเขายังไงเอ้ยเขาจะต้องเดินเกมไหนเนี่ยเพื่อที่จะให้เราตกลงเขาง่ายๆดังนั้นเนี่ยการที่เราไม่รับปากง่ายๆหรือว่ายังไม่ยอมอะไรเขาง่ายๆอ่ะจะทำให้ผู้ชายรู้สึกว่าเราตื่นเต้นเราไม่น่าเบื่อค่ะเขาจะหาอะไรใหม่ๆมาเพื่อทำให้เราตกลงกับเขาให้ได้อันนี้แหละเป็น
กับเขาใช่ไหม
จิตวิทยาเลยนะคะที่ทำให้ผู้ชายเขารู้สึกตื่นเต้นกับเรานานๆรู้สึกว่าเราเนี่ยน่าสนใจไม่น่าเบื่อแล้วจะทำให้เรากับเขาคบกันได้นานค่ะ ถึงแม้ว่าเราสมมติเป็นแฟนกันแล้วคบกันตกลงเป็นแฟนกันนะคะจะบอกว่า3ข้อนี้ยังไงก็ยังใช้ได้นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่เขาเดา อารมณ์เราไม่ได้เดานิสัยเราไม่ได้นิสัยเนี่ยคบไปนานๆเดี๋ยวจะรู้เองค่ะแต่บางทีอารมณ์เราอ่ะ อาจจะเดาไม่ได้เราอาจจะนิ่งบ้างเราอาจจะเริงร่าบ้างแต่เราจะไม่ค่อยทำอารมณ์หม่นหมองนะพยายามอย่ามีอารมณ์นี้ค่ะถ้ามีอารมณ์หม่นหมองเนี่ยไปอยู่คนเดียวก่อน น้องเนทอย่าเพิ่งกดปิดนะคะ <laughs> โอเคค่ะข้อ2ก็คือเมื่อกี้สรุปนะคะข้อแรกเดาไม่ได้ข้อ2หาอะไรใหม่ๆค่ะแม้ว่าจะคบกันแล้วการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีคือการที่จะต้องพาไปที่ใหม่ๆกันบ้างไปทำกิจกรรมใหม่ๆร่วมกันบ้างไปหาสถานที่ใหม่ไปหาร้านอาหารใหม่ร่วมกันบ้างค่ะเป็นการทำให้ชีวิตเราเนี่ยเติมความรักให้กัน ตื่นเต้นกันอยู่ตลอดเวลา <laughs> ข้อ3คือไม่รับปากง่ายๆค่ะถึงแม้ว่าฉันจะเป็นแฟนเธอแล้วเนี่ยแต่บางเรื่องฉันขอทำเองบ้างนะฉันอยากมีแบบ passion ของฉันฉันอยากมีชีวิตของฉันบ้างฉันอยากจะลองทำอะไรด้วยตัวฉันเองก่อนเธอก็ช่วยฉันนั่นแหละแต่ว่าเรื่องใหญ่ๆเรื่องหนักๆเนี่ยฉันจะขอลองเองก่อนแน่โอเคค่ะนี่แหละค่ะ3ข้อที่ครูฤทธิ์ฝากไว้นะคะในเรื่องของทำให้ผู้ชายตื่นเต้น ไม่เบื่อและคบกันได้นานๆค่ะน้องเนทน้องไนท์เร็วเดี๋ยวเราจะไปแล้วลูกมาสวัสดีพี่ๆก่อนเร็ว
สวัสดีครับ
น้องไนท์อยู่ไหนนะ <laughs> อยู่ไหนเอ่ย ระหว่างรอน้องไนท์เดี๋ยวครูฤทธิ์มีคอร์สคริปโตนะคะ
สวัสดีครับ
ครับลูกคอร์สคริปโตของครูฤทธิ์นะคะตอนนี้ครูฤทธิ์เปิดส่วนตัวนะคะเรียนตัวต่อตัวเลยราคา 2,200 บาทถูกมากครูฤทธิ์เปิดโปรโมชั่นแค่ไม่กี่เดือนเท่านั้นค่ะตอนนี้เต็มไป 2-3 อาทิตย์แล้วนะคะ <laughs> รีบเข้ามาจองกันนิดนึงนะคะเพราะว่ามันนานๆไม่ได้เปิดขนาดนี้แล้วก็บอกนิดนึงว่า พอเรียนตัวต่อตัวแล้วเนี่ยครูฤทธิ์จะดึงเข้าคอร์ส
ถ้าผมเป็นคริสต์มาสนะ
เอาค่ะลูกมาโชว์คลิปมาตรงนี้เร็วครูฤทธิ์จะดึงเข้าคอร์สกลุ่มเป็นกลุ่มของคอร์สคริปโตนะคะครูฤทธิ์ทำคอนเทนต์ไว้เรียบร้อยแล้วก็คือถ้าใครที่ตามไม่ทันเนี่ยสามารถไปเรียนเพิ่มได้ แล้วที่เวลาติดปัญหาเรื่องการเทรดเนี่ยถามแคปหน้าจอแล้วถามครูฤทธิ์ได้ตลอดนะคะก็คือครูฤทธิ์จะบอกเลยว่าต้องไปจุดนี้ไปปุ่มนี้ไปตรงนี้คือครูฤทธิ์จะบอกเลย จะติดปัญหาอะไรก็คือถามได้เรียนส่วนตัวเนี่ยจะสอนเปิดเทรดก่อนนะคะเปิดบัญชีก่อนแล้วหลังจากเรียนส่วนตัวเสร็จครูฤทธิ์จะปูพื้นฐานให้หลังจากนั้นจะต้องมาเรียนซูมกันอีกครั้งหนึ่ง ครูฤทธิ์อยากจะ follow up นะคะดูว่าเทรดกันได้แล้วหรือยังโอเคนะเข้าใจนะคะก็คือว่าเจอกันก่อนแล้วเดี๋ยวเรามา
อ๋อ ถอยหลัง ถอยหลังให้หน่อยหน่อยนะ
follow up กันก็ไป follow up นี่ก็คือซูมกันถามกันธรรมดาโอเคนะคะ
ถอยหลังให้หน่อยหน่อยนะ
ชั่วโมงครึ่งค่ะ
แล้วก็ดูตรงกลางนี่ไง
เดี๋ยวครูฤทธิ์ให้ไลน์ไว้นะติดต่อตรงนี้โอเคเนทไนท์เร็ว
ถอยหลังให้หน่อย
โอ้ขยับให้ครับน้องเนทขยับให้หน่อยเดี๋ยวพี่ๆเขา โอเคน่ารักมากเลยครับโอ้ยทำไม
ดูขาติขา
ขาซันต้าขอบคุณค่ะเป็นซันต้าน้อยเหรอลูกแต่เราไม่ควรโชว์ขาให้ใครนะคะโชว์เท้าไม่สุภาพนะลูกนะ โอเคไหมคะ เราจะไม่ยกเท้านะอย่างมากเราต้องยืนลูก
แม่ก็กินในจริงๆว่าแม่โทรหาได้นี่
ยืน อ๋อไม่เป็นไรลูกหนูไม่รู้ไงลูกนะแต่ว่าแม่บอกไว้ bye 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 ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีค่ะ
กดถ่ายรูปได้ไหม
กดปิดเลยลูกเลยเดี๋ยวเราค่อยถ่ายรูป
กดปิดนี่นะ
ครับตรงนี้ครับตรงนี้ครับตรงนี้
เลื่อน เรายังไม่มาเลย
น้องไนท์ทำอะไรครับ
เราถ่ายรูปดอกไม้
<laughs> โอเคไหนพาพี่ไปชมกุหลาบสิลูกเนทชี้สิครับ โอ้ใหญ่ไหมไหนหน้าไปทาบสิครับ หอมไหม
หอม
ไหนมีกี่ดอกมี2ดอก
ออกนี้กำลังจะขึ้น
ไหนดอกนั้นตุมๆนะ
ดอกนี้หรอ
โอเค
เอาบังน้ำด้วยนะ
<laughs>
เนี่ยไม่รู้ว่าน้ำมันมาจากไหนอ่ะ
น้ำอ๋อก็เมื่อกี้ฝนตกไงลูกน้องไนท์เป่าดังหรือเปล่า โอเคโอเคโอเค โอเค
บาย
<laughs> โอเคปีนบันได <laughs> ไปลูก ไหนจะไปไหนครับ
ต้องหากล้วยเหรอ
ไปหากล้วยเหรอไหนลูกหม่อนชี้สิลูกหม่อนอยู่ไหน
ลูกมอน
นี่ไงแดงๆเห็นไหมเนท
หมอน
ไหนที่น้องไนท์ถืออะป่ะ นี่คือลูกหม่อนบ้านเรา
ไอ้อุ้ยลูกชายหาเจอลูกหมอนแล้ว
ครับ
ตัดไปไม่ตั้งนอน
เน็ตเล็ต
ไหนไหน โอเค กินได้นะรู้เปล่า
แม่ อันนี้เห็นอันนี้มีลูกหมอนนะ
ใช่ครับ
ทิ้งไปไง
ไป
ทิ้งไหม
ให้แม่กินมา
เดี๋ยวแม่ต้องกินน้ำเปล่า
<laughs> ได้ฮะ
โอ้ไหนไปไกลที่สุดโลก กล้วยอยู่นี่
ไหนดูกล้วยเราสุกยัง ไหนดูสิ
หน้าหลังไม่จุกนะ หน้าหลังไม่จุกนะไม่เห็นกล้วย
ยังเลย
กล้วยมันลองสีเขียวหรือไม่หรอ
ใช่ครับถ้าสุกต้องเป็นสีอะไร
สีเหลือง
ใช
ไป่โล กรีนโลถ่ายรูปกรีนโล
<laughs> อ่ะน้องไนท์ไปยืนตรงนั้นไปเดี๋ยวแม่ถ่ายรูปเร็ว อ่ะ หันหน้ามาเดี๋ยวปิดคลิปก่อนนะ วันนี้พามาดูพวงคามที่บ้านครูอลิซนะคะ เห็นไหมเยอะมาก โอ้ เต็มสะพานเลย นี่ แบบพาซูมใกล้ๆโอ้โหแต่ละช่อ อันนี้ค่ะ ขึ้นสะพานนี่ อ่ะเดี๋ยวพามาดูด้านนี้บ้าง <laughs> เยอะมากย้อนแสงนิดนึง นี่ <laughs>